ทศักราชใหม่สองห้าหกห้าปีขานปีเสือโจ้พระธาตุเจ้าเจ้าแฮเมืองแป้อุปากามิจุจอดลอดถึงเติงตานแก่เจ้าปฐมะโมลาสัทธาญาติโยมอันมาจากกรุงเทพบางกอกเชียงใหม่เชียงรายหลบปุนลำปางพะเยาแป้น่านพิจิตรอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ขอนแก่นที่ไหนอีก สุพรรณบุรี
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ปทุม ปทุม
ปทุมธานี สตูล สมุทรปราการ สระบุรี นครปฐม กาญจนบุรี สุโขทัย ตรัง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ราชบุรี แม่ฮ่องสอน มันเริ่มเยอะแล้วนะโยม พระเริ่มเวียนหัวแล้วโยม มาจากไหนอีกอ่ะ ลพบุรี มีก็พูดเองแล้วนะโยมนะ เออ อันได้มาจากทุกทิศทุกทางทั่วประเทศและก็ต่างประเทศต่างก็ได้ไหว้พระนพธรรมกับทำบุญปั้มเปงให้ทานน้อมนำมายังทานาวัตถุทานจตุปัจจัยทายทานมาถาปนาเป็นทานร่วมทำบุญสมทบทุนในการสมโภชแสงอาสิบห้าปีสร้างวัดแสงแก้วโพธิญาณทำบุญ